พอลเกลนักข่าวลิเวอร์พูลเอ็คโคเปิดเผยบอกว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลอาจจะรับฟังข้อเสนอในการขายดาร์วิน นูนเญซกองหน้าวัยชาบารนี้ออกไปก็เป็นได้ โฟกัสที่เป้าหมายหลุยส์ ดิอาซรับแฮปปี้กับลิเวอร์พูลฟอร์มหรูในฤดูกาลนี้ อะไรยังไงถ้าต้องเสียโมซาลาห์ไปอดีตแข้งลิเวอร์พูลชี้เป้าตัวเสียบที่ควรจะคู่ควรนะ แฟนหงเฮสตาร์ลิเวอร์พูลจะได้สัญญาฉบับใหม่สล็อตยันเป็นกำลังสำคัญของทีมอย่างแน่นอนในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของพอล กรอสนะฮะนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคได้เปิดเผยว่าทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลเองนั้นอาจที่จะพิจารณาขายดาร์วิน นูนเญซกองหน้าวัย25 ปีรายนี้ออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยเฉพาะหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากทีมต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะมาจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียที่กำลังสนใจดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมก็เป็นได้โดยการรายงานข่าวยังระบุอีกนะว่านะผมหากว่ามีการยื่นข้อเสนอนูเยสจริงๆก็อาจจะต้องรอจนถึง ช่วงตลาดนักเตะหน้าร้อนปี 2025 เนื่องจากว่าในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลจะไม่รับฟังข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นเพราะสโมสรมองว่ายังไงซะนูเยสก็เป็นผู้เล่นที่สำคัญสำหรับทีมในตอนนี้และก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันใกล้นี้ แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียแต่ว่าลิเวอร์พูลเองยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาทีมในฤดูกาลนี้และไม่คิดที่จะปล่อยตัวดาวยิงทีมในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้เพื่อจะให้เขามีส่วนร่วมในการต่อสู้กับเพื่อแชมป์และก็เป้าหมายในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของนูเยสในช่วงซัมเมอร์หน้าอาจจะต้องขึ้นอยู่กับด้านของสถานการณ์ของทีมและก็ท่าทีจากการตลาดนะฮะหากว่ามีการได้รับข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงหรือสโมสรต้องการจะปรับทีมเพื่อจะให้มีความสำเร็จในระยะยาวในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ อะไรยังไงหลุยส์ ดิอาซแนวรุกฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลเปิดเผยตนแฮปปี้ที่สุดนะฮะกับผลงานในของทีมในเวลานี้ชี้เคล็ดลับสำคัญก็คือความเป็นหนึ่งเดียวของทุกคนในสโมสรในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของหลุยส์ ดิอาซปีกจอมพิวของลิเวอร์พูลเปิดใจตนมีความสุขมากๆเลยนะกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะการเป็นหนึ่งเดียวกันของนักเตะและก็ทีมสตาฟจะทำให้ทีมนั้นสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเดอะเรดยุคใหม่ภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เน่ สล็อต โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าเหลือเชื่อทั้งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและก็คาราบาวคัพ ซึ่งถือว่าน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าโค้ชชาวดัตช์เพิ่งจะเข้ามารับงานคุมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยดิอาซเปิดเผยเกี่ยวกับความสุขในเวลานี้หลังเห็นผลงานของต้นสังกัดบอกแล้วว่า เรามีความสุขและก็พึงพอใจเป็นอย่างมากสำหรับผลงานที่เราเองนั้นกำลังทำอยู่ในฤดูกาลนี้เคล็ดลับอยู่ที่การสร้างกลุ่มที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้นะโดยการเป็นครอบครัวใหญ่ความสัมพันธ์ทั้งในสนามและก็ช่วงฝึกซ้อมทีมสตาฟโค้ชชุดใหม่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มีบทบาทสำคัญในความสำเร็จในครั้งนี้จนถึงตอนนี้ นอกจากนี้สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียยังได้กล่าวเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีสมาธิแม้ว่าพวกเขาเองนั้นจะรั้งจ่าฝูงทั้งในลีกและก็แชมเปี้ยนลีกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คว้าแชมป์อะไรทั้งสิ้นเราเองนั้นยังไม่ได้แชมป์อะไรเลยในเวลานี้และก็บอกได้เลยนะว่าหนทางอีกยาวไกลเราต้องพยายามทำผลงานในแนวทางนี้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะและก็โฟกัสในการจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ให้ได้ในครั้งนี้ดิอาซได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของทางฝั่งลิเวอร์พูลชี้นิ้วให้ทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลคว้าโรดริโก้ปีกทีมเรอัลมาดริดมาร่วมทัพในกรณีที่โมซาลาห์ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยงานนี้ซาร่าสตาร์ทีมชาติอียิปต์ยังคงมีอนาคตที่เป็นปริศนาเนื่องจากว่าเขาเองนั้นยังคงไม่ได้ต่อสัญญากับสโมสรแม้ว่าสื่อจะเชื่อเลยนะว่าเขาไม่ต้องการจะอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์หากแต่ว่าตัวนักเตะเองนั้นยืนยันแล้วว่าเรดแม็กชีนยังไม่ได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาในครั้งนี้ โดยต่อสถานการณ์ดังกล่าวและหมายความว่าคิงโมเองนั้นสามารถที่จะย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นโดยเมื่อสัปดาห์ก่อนเขาตกเป็นข่าวกับทางด้านของอันฮีรานทีมจากซาอุดิอาระเบียที่แสดงท่าพร้อมดึงเข้าไปร่วมทัพขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเองนั้นเป็นอีกทีมที่ถูกลือนะว่าสนใจจะคว้าหัวหอกของแดนลิเวอร์พูลรายนี้ ส่วนด้านเมอร์ฟี่เองก็ลงความเห็นว่าลิเวอร์พูลควรที่จะดึงดาวเตะทีมชาติบราซิลของทีมเรอัลมาดริดมาร่วมทีมแทนที่ซาร่าหากว่าสุดท้ายแล้วสตาร์แอฟริกันจะไม่ต่อสัญญาหากว่าลิเวอร์พูลต้องการตัวนักเตะมาทดแทนโมซาร่าตัวเลือกที่ชัดเจนของผมก็คือโรดริโกจากคณะของเรอัลมาดริดผมคิดว่าเขามีความสามารถที่มหัศจรรย์เมอร์ฟี่ได้เอ่ยนะฮะโดยเขาผมไม่รู้นะว่าสถานการณ์ของเขาที่มาดริดนั้นเป็นอย่างไรแต่ผมก็คิดถึงเขาเพราะเรานั้นเห็นเขาเล่นในระดับที่สูงขึ้นและก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกในหลายปีหลังในครั้งนี้โดยจำนวนประตูของเขาอาจจะไม่เท่ากับซาร่าแต่เขาเป็นตัวตัดสินเกมได้เขาสามารถลากบอลหนีได้เขามีความเร็วและเขาก็เล่นในสภาพแวดล้อมที่กดดันอย่างหนักในทุกสัปดาห์และเขาสามารถที่จะรับมือได้โดยพวกเขามีนักเตะความสามารถสูงมากมายที่เรอัลมาดริดและบางทีน่าจะต้องมีหนึ่งในนั้นในการย้ายออกมาดังนั้นเขาจึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผมในเวลานี้นั่นเองนะ อะไรยังไงแฟนหงมีเฮเมื่อสตาร์ลิเวอร์พูลจ่อจะได้สัญญาฉบับใหม่หลังสล็อตยืนยันชัดเจนแล้วว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมในเวลานี้โดยฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานข่าวล่าสุดว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางแผนในการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย 21 ปีหลังกลับมาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงหลังโดยฮาร์วีย์ เอลเลียตเองได้รับอาการบาดเจ็บเท้าอย่างหนักจนพลาดในการลงสนามให้กับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะในช่วงต้นฤดูกาลโดยที่อาร์เน่ สล็อตก็เพิ่งจะย้ายมาเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่เจเก้นครอปทำให้เสียตำแหน่งตัวจริงในทีมไปและเพิ่งจะกลับมาลงเล่นได้เมื่อช่วงเดือนธันวาคมโดยฤดูกาลนี้ฮาร์วีย์ เอลเลียตยังคงไม่ได้เป็น 11 ตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้แต่นัดเดียวลงเล่นไปทั้งสิ้น 12 นัดในทุกรายการออกสตาร์ทได้เพียงแค่ 2 ครั้งศึกคาราบาวคัพคือลีกคัพและก็เอฟเอคัพเท่านั้นจนถูกจับตาว่าอาจจะย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากยิ่งขึ้นโดยสถานการณ์เช่นนี้เองทำให้ทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันสนใจดึงไปร่วมงานแต่หลังจากเข้าสู่ปี 2025 ฮาร์วีย์ เอเลียสนั้นก็เริ่มได้โอกาสในการจากทางด้านของอาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้มากยิ่งขึ้น กระทั่ง 2 นัดล่าสุดฮาร์วีย์ เอเลียสก็สร้างความประทับใจด้วยการลงมาเป็นตัวสำรองทำ1แอสซิสต์ให้กับทางด้านของดาร์วิน นูนเญซยิงประตูชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-0 ช่วงทดเจ็บของเกมพรีเมียร์ลีกก่อนจะลงมาเป็น super sub ทำประตูชัยให้ลิเวอร์พูลชนะทางด้านของเบรลไป 2-1 การันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลเองนั้นพร้อมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฮาร์วีย์ เอเลียสแล้วเนื่องจากอาร์เน่ สล็อตมองว่ายังคงมีความสำคัญต่อทีมในอีกหลายปีต่อจากนี้โดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกรวมไปถึง บริมเส้นทั้งสองฝั่งด้วย สำหรับฮาร์วีย์ เอเลียสนั้นต่อสัญญาครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2022 ยังคงมีสัญญาอยู่จนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2027 ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยแค่สัปดาห์ละ 40,000 ปอนด์หรือประมาณ 1.72 ล้านบาทโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลนั้นเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ในช่วงซัมเมอร์นี้ มิชาเอล บัลลักอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมนีชี้ชัดว่าลิเวอร์พูลส่อแววที่จะคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ไปครองอย่างแน่นอนแต่มีหนึ่งทีมที่เป็นม้ามืดสำหรับเขานั่นคืออตาลันตาซึ่งบัลลักอดีตสตาร์ทีมเชลซียอมรับเลยนะว่าลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เน่ สล็อตเนี่ยสมควรจะเป็นเต็งจ๋าที่จะได้ถ้วยนะฮะแชมเปี้ยนลีกไปครองเนื่องจากว่าสามารถกำชัยในรอบลีกเฟสได้ 7 นัดรวดและก็เสียไปแค่ 2 ประตูโดยว่าเขาทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายเป็นผลสำเร็จแล้วหลังเฝ้าบ้านคว่ำทางด้านของเร็ว 2-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยกันนี้พิจารณาจากฟอร์มการเล่นจนถึงขนาดนี้เรอัลมาดริดนั้นไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ของผม มันต้องเป็นลิเวอร์พูลซึ่งกำลังครองความยิ่งใหญ่ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกอดีตสตาร์ทีมเลเวอร์คูเซ่นและก็บาเยิร์นมิวนิกเอ่ยกับทางด้านของบิลเมื่อ 22 มกราคม ด้วยเชื่อนะว่าหงแดงจะได้แชมป์หูใบใหญ่สมัยที่ 7 ในครั้งนี้ ผมประหลาดใจเป็นอย่างมากที่อาร์เน่ สล็อตคุมทีมหลังจากที่หมดยุคของเจเกนครอฟได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเป็นเรื่องยาก2เท่าเป็น2เท่าเสมอ เมื่อคุณต้องสารงานต่อจากผู้ยิ่งใหญ่อย่างเจเกนครอฟหรือคนอย่างโชเซ่ มูรินโญ่ในทีมของเชลซี อดีตสโมสรของผมซึ่งประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงทางด้านของม้ามืดที่อาจจะดับฝันจ่าฝูงถ้วยหูใหญ่บรรลักวัย 48 ปีรายนี้ชี้นิ้วไปที่อตาลันตาซึ่งรั้งอันดับที่ 4 ในรอบลีกเฟสหลังจากที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพวกเขาเฝ้าบ้านถล่มสตาร์กราฟยับเยินไป 5-0 และก็แพ้กับนั่งของเรอัลมาดริดเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ